สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ คลิปเกี่ยวกับ การแชร์แอป กล้อง xiaomi ก็คือให้ดูได้ มือถือสำหรับหลาย ๆ เครื่องนะคะ ก็คือเราก็มาที่ เข้าแอป xiaomi ใช่ไหม อันนี้ก็คือกล้อง อันนี้มันจะแสดงใช่ไหมคะว่ามันมีห้องอะไรบ้างอันเนี้ย เราก็ เนี่ยมันก็จะแสดงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราอยากดูหลาย ๆ เครื่องอย่างในบ้านเราสมมติว่าในบ้านเรามี 3 เครื่องอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ มาที่กดที่โปรไฟล์นี้นะคะ แล้วก็มาที่แชร์ ทีนี้มันก็จะมีบ้านมีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ เราก็มาแชร์บ้าน ทีนี้เราก็แตะไปที่ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มือถือเครื่องนี้จะเป็นตัวหลัก ใช่ไหมคะ ทีนี้ มันก็จะถามแหละว่า เราจะแชร์ไปให้ใครตรงเนี้ยมันก็ตอนนี้มันมีอยู่2คนที่เราแชร์ไปแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็มาเพิ่มสมาชิก นี่นะคะ ทีนี้เขาก็จะถามว่า เราจะเพิ่มให้เป็นแค่สมาชิกหรือว่าเป็นผู้ดูแลระบบด้วยอะไรประมาณนี้ เราก็เลือกเอาว่า คนที่เราจะแชร์เนี่ย จะให้เขาเป็นอะไร นะคะ เอาเป็นสมาชิกไปก่อนแล้วกัน แล้วก็กดถัดไป ทีนี้มันก็จะถาม หมายเลข ของ xiaomi นะคะ ของมือถือไอ้ตัวที่เราจะแชร์ไป เพราะฉะนั้นมือถือเครื่องนั้นน่ะเราจะต้องโหลดแอป xiaomi แล้วก็ลงทะเบียนล็อกอินอะไรให้เสร็จเรียบร้อย มันก็จะมีหมายเลขขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูมือถือไอ้ตัวที่เราจะ แชร์ไปใช่ไหม ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเราต้องโหลดมาใช่ไหมคะ โหลดมาแล้วเราก็ เนี่ยหมายเลขพอเราลงทะเบียนแล้วมันจะมีหมายเลขให้ใช่ไหมคะว่า เครื่องเนี้ยหมายเลขอะไร ทีนี้เราก็เอามาใส่ เครื่องที่เราจะ ที่เป็นตัวหลักนะคะ ก็หมายเลข 6 6 2 5 2 8 4 6 8 3 นะ มันก็ขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย พอมันจะส่งมาที่เครื่องตัวที่เราจะแชร์ใช่ไหม เราก็กดยอมรับ เราต้องกดยอมรับนะคะ เนี่ยพอเรายอมรับเสร็จแล้วเราก็เข้าไปดู เนี่ย มันก็จะขึ้นมาละ เห็นไหมคะ เนี่ยไอตัวที่เราแชร์ไป อันนี้เราสามารถแชร์ไปได้ ให้กับคนในครอบครัวเรานะคะ ว่า สามารถที่จะดูกล้องในบ้านอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็น ส่วนใหญ่เราก็ติดไว้ที่บ้านนะเนาะ เอาไว้ดู มุมโน้นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนเวลาอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะ ดูได้นะคะ ยังไงก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ